ดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนสำหรับรอบนี้นะคะย้ายวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะที่ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศไปเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสนะคะจะส่งผลส่งเสริมในรูปแบบไหนสำหรับการงานของชาวมิถุนนะคะรวมทั้งเรื่องเงินทองเป็นอย่างไรไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องดวงชะตาฝากกดติดตามนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะดาวพฤหัสนะคะย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะเมื่อปลายเมษายนนะคะในครั้งนี้นะคะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายตามดาวพฤหัสนะเรียกว่าไปอยู่ในภพเรือนวินาศเช่นเดียวกันนะคะโดยดาวอาทิตย์จะเป็นดาวรายเดือนนะส่งผลให้ในช่วง สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะก่อเกิดคู่มิตรเกิดขึ้นนะในเชิงการงานของชาวมิถุนนะคะส่งเสริมดีในเรื่องงานการประเภทเบื้องหลังนะช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะมีโปรเจกต์โครงการที่กำลังซุ่มทำนะคะหรือวางแผนหรือว่ากำลังโฟกัสกับอะไรบางอย่างเพื่อรอจังหวะเวลาในการเปิดตัวนะคะการงานในเชิง ยุ่งยากซับซ้อนนะช่วงนี้อาจได้รับงานที่เป็นเชิงยุ่งยากวุ่นวายนะคะละเอียดถี่ถ้วนนะหรืออะไรที่ต้องใช้เรื่องของความสามารถเพิ่มขึ้นนะเนื่องจากภพเรือนวินาศก็คือเรื่องแก้ปัญหาเรื่องงานเบื้องหลังเรื่องอะไรที่เป็นเชิงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะจะเป็นดาวเรื่องเพื่อนสังคมแวดวงด้วยนะเมื่อเป็นคู่มิตรนะคะก็มักได้รับความเกื้อหนุนจากเรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหายเรื่องพี่น้องนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะจะมีกลุ่มที่เป็น backup ให้กับชาวมิถุนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะเรื่องทุนทรัพย์เรื่องการปรึกษาหารือหรือแม้แต่กระทั่งทำงานช่วงนี้มักมีเหตุให้ต้องเกี่ยวข้องกับกลุ่มหรือทีมนะคะก็จะมีการส่งเสริมในเชิงเบื้องหลังเหล่านี้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะดาวอาทิตย์นะคะเป็นเจ้าเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมแวดวงนะเมื่อไปสัมพันธ์กับในเชิงความรั่วไหลนะคะช่วงนี้ชาวมิถุนก็อาจจะมีรายจ่ายทางสังคมเยอะขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการ ไปร่วมงานบวชงานแต่งนะคะงานใส่ซองต่างๆหรือเป็นเชิงต่างตอบแทนต่างช่วยเหลือนะก็น่าจะมีจุดความรั่วไหลตรงนี้ได้ด้วยนะคะเป็นภพเรือนที่ส่งเสริมในเชิงการเดินทางนะช่วงนี้อาจจะหยิบจับทำนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะเดินทางระยะสั้นก็ได้หรือบางคนก็เดินทางไกลต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะเรียกว่าดาวอาทิตย์มาส่งเสริมในเชิงการงานในแบบนี้นอกจากนี้นะคะลูกค้าทางไกลนะหรืออะไรที่เป็นเชิงออนไลน์ก็อาจจะเข้ามาเป็นส่วนเสริมในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับในช่วงท้ายเดือนนะคะดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะก็จะทยอยเข้าสู่ภพเรือนวินาศด้วยเช่นกันนะโดยในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะก็จะกลายเป็นมีดาวห้าดวงอยู่ในภพเรือนวินาศของชาวมิถุนนะคะดาวพุธนะคะย้ายเข้ามาสมทบนะคะก็เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวตนและเรื่องพันธุด้วยนะคะเรียกว่าช่วงนี้อะไรที่เป็นเชิงรั่วไหลเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านช่องนะก็อาจจะมีไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะเรื่องความรั่วไหลบางประการเกิดขึ้นจากเรื่องบริวารนะคะช่วงนี้ใครที่ใช้ คนต่างวัยนะหรือใช้บริวารในเชิงผลประโยชน์การงานการเงินถือว่าต้องคอยตรวจสอบตรวจตาให้ดีนะมีเกณฑ์ว่ารั่วไหลทางการเงินเกิดขึ้นจากเรื่องบริวารได้นะคะ ดาวศุกร์ช่วงนี้นะคะจะมีมาตรฐานแข็งแกร่งเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนวินาศนะคะช่วงนี้อะไรที่เป็นเชิงลับๆของชาวมิถุนนะค่อนข้างโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นลาภผลแปลกๆนะคะได้เงินแบบคาดไม่ถึงนะจากเรื่องงานเรื่องอะไรที่เข้ามา แบบด่วนๆก็ได้นะเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะก็จะมีเงินในแบบนี้เข้ามาได้นอกจากนี้นะคะในเชิงเรื่องของ ลาภผลบางอย่างในเชิงมีโชคมีดวงในการทำกำไรนะคะเช่นลงทุนน้อยได้กำไรมากนะเป็นจังหวะหยิบจับทำกำไรในสินค้าหรือ การงานบางอย่างนะมีจังหวะเข้ามานะคะเรื่องของอะไรที่เป็นเชิงคนต่างวัยนะไม่ว่าจะเป็นติดต่อการงานหรือเกื้อหนุนกับเรื่องเด็กเล็กๆนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงเยาวชนวัยรุ่นวัยเด็กช่วงนี้ก็อาจจะมีลาภผลมาจากในส่วนนี้ได้เหมือนกันสำหรับดาวศุกร์นะคะมีความเป็นเกษตรก็ส่งผลในเรื่องของวินาศก็เป็นเกษตรด้วยนะคือรั่วไหลนะคะช่วงนี้มีรายจ่ายประจำเกี่ยวข้องกับเรื่องภาระเลี้ยงดูได้บางครั้งเป็นเรื่องคนเรื่องบริวารเรื่องสัตว์เลี้ยงหรือแม้แต่เป็นช่วงที่ บุตรหลานของชาวมิถุนนะคะอาจจะกำลังเจริญเติบโตก้าวหน้าก็มีเหตุให้ต้องลงทุนใช้จ่ายในเรื่องดังกล่าวนะคะในช่วงท้ายเดือนนะคะถือว่าดาวไปรวมอยู่ในภพที่คาดไม่ถึงหลายดวงนะก็จะมีจังหวะลาภผลบางอย่างไม่ว่าการงานการค้าการเงินนะคะบางทีมาคาดไม่ถึงนะคะ หรือจ่ายบางทีก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะเนื่องจากบางอย่างก็คือข้าวของเสียหายนะลูกหลานใช้เงินหรือเป็นเชิงแก้ปัญหาก็มีจังหวะนี้ได้นะคะสำหรับดาวคู่ธาตุลมนะคะอยู่ในเรือนการงานลาภผลจากการงานยังมีอยู่นะคะจากเรื่องงานด่วนงานรีบนะอะไรที่เกิดขึ้นรวดเร็วปุบปับฉับพลันนะคะหรือลูกค้าขาจรช่วงนี้อาจมีแวะเวียนมาอุดหนุนส่งผลให้เรื่องเงินทองก็ถือว่าคล่องตัวดีนะอะไรที่เป็นเชิง รายรับผลประโยชน์ที่หาได้ดีในช่วงนี้นะคะก็เก็บไว้อย่าไปอวดอ้างใครมากนะเพราะเมื่อดาวไปรวมอยู่ในภพวินาศหลายดวงนะคะบ่งบอกว่าเรื่องศัตรูคู่แข่งทางการค้านะหรือคนในแวดวงเดียวกันช่วงนี้ก็มีคนจับจ้องมองเราอยู่เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะช่วงนี้ดาวราหูนะคะยังคงอยู่ในภพเรือนการงานนะแล้วก็มีดาวอังคารอยู่ด้วยนะคะช่วงนี้จึงอาจมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนทางการงานได้ด้วยนะเนื่องจากดาวราหูนะคะเป็นตัวแทนเรื่องความเปลี่ยนแปลงเมื่อไปอยู่ในภพเรือนเรื่องงานนะมันก็จะเป็นช่วงที่บางครั้งความเปลี่ยนแปลงมาเยือนโดยคาดไม่ถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนต่างๆนะหรือแม้แต่การปรับตัวในเชิงการงานการค้านะคะ โดยดาวราหูนะคะอยู่ร่วมกับดาวอังคารส่งผลปุบปับฉับพลันรวดเร็วนะดังนั้นช่วงนี้นะคะก็อาจจะต้องปรับตัวให้รวดเร็วเข้ากับสถานการณ์ทางการงานรอบตัวของชาวมิถุนด้วยนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะเมื่อดาวไปรวมอยู่ในภพวินาศมากๆก็คือเรื่องสิ่งที่เป็นเชิงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะช่วงนี้หากทำงานนะคะรับผิดชอบโปรเจกต์โครงการนะมันก็มักจะมีเหตุให้ต้องแก้ไขอยู่นะคะบางทีก็ด่วนบางทีก็รีบนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงความผิดพลาดนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายดังนั้นเป็นช่วงที่ระมัดระวังทั้งในเชิง สมาธิทางการงานนะคะ ใครทำงานกับตัวเลขตัวหนังสือเยอะๆนะช่วงนี้ผิดพลาดได้ง่ายนะคะ เรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบนะคะ ถือว่ามันก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะดาวพฤหัสนะคะ ก็เป็นตัวแทนเรื่องเหล่านี้ไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ บางทีก็เป็นเชิง ผิดกฎผิดเกณฑ์ต่างๆนะ โดยที่คาดไม่ถึงนะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิงเรื่องเอกสารตัวเลขอะไรที่เป็นทางการเนี่ย ช่วงนี้อาจจะต้องมีความไปเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรต่างๆได้นะคะ สำหรับดาวคู่สื่อสารนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนวินาศช่วงนี้อุปกรณ์สื่อสารนะ ถือว่าอาจจะมีปัญหารวนๆได้ หรือใครที่ อาจใช้งานในเชิงระบบ ช่วงนี้มันก็อาจจะมีปัญหาในเชิงระบบให้แก้ไขส่งผลให้ เสียเวลานะคะ ใช้เวลาไปกับเรื่องแก้ไขปัญหาระบบอุปกรณ์ได้นะคะ ระวังเรื่องเอกสารสูญหายนะ อะไรสำคัญช่วงนี้นะคะ อาจจะหลงลืมนะ หยิบแล้วตกหล่นลักษณะนี้ หรือแม้แต่เรื่องของการพูดจาประสานงานต่างๆ ช่วงนี้ก็ถือว่าต้องตรวจทานนะคะ บางครั้งก็ผิดพลาดนะ เรื่องออเดอร์ เรื่องของการ confirm การนัดหมายต่างๆได้นะคะ ในเชิงการคบหานะคะ ก็เกี่ยวด้วยเนื่องจากดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตรงข้ามนะคะ เรื่องคู่ครอง ช่วงนี้อาจจะมีการคบหาในเชิงลับเกิดขึ้นนะ บางคนก็เป็นช่วงพูดคุยนะคะ อาจจะไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ได้นะ บางคนก็เจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีสนับสนุนนะคะ แต่ก็ความสัมพันธ์ก็ไม่แน่นอนนะ หรือว่ายังไม่ชัดเจน สำหรับใครที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้มีภารกิจแยกย้ายทำงานนะคะมีเรื่องของการให้เวลาต่อกันน้อยลงเนื่องด้วยภารกิจเรื่องราวต่างๆรอบตัวนะคะ ถือว่าช่วงนี้ต้องดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนะ หากคุณห่างไกลกันด้วยเรื่องระยะทางและรู้สึกห่างเหินนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนนะคะ ในจังหวะที่ดาวไปรวมกันอยู่ในภพวินาศหลายๆดวงนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวมิถุนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ